สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับผมเราอยู่กันที่รายวิชาคณิตศาสตร์ม.3 เล่ม1นะ บทที่ 3 แล้วเนาะเรื่องสมการ กำลังสองตัวแปรเดียวหน้า 79 ครับ มาดูต่อนะนี้ข้อ 8 แล้วนะ เป็นโจทย์ปัญหาครับ มาเริ่มเลย ข้อ 8 ครับ ข้อ 8 เขาบอกว่า จำนวน 2จำนวนครับ รวมกันได้ 22 ครับ และ กำลัง 2 ของแต่ละจำนวนรวมกันได้ 274 ครับ จงหา 2จำนวนนั้นมาเริ่มวิธีทำเลย เขาบอกว่าจำนวน 2จำนวนนะครับ รวมกันได้อะไรรวมกันได้ 22 ครับ เรากำหนดได้กัน ให้ x ครับ แทน จำนวนหนึ่ง สมมติ x เป็น 5 เอาใหม่มันยากไป สมมุติ x เป็น 2 อีกตัวหนึ่งต้องเป็นอะไรครับ อีกตัวหนึ่งต้องเป็น 20 จริงไหมอีกตัวหนึ่งต้องเป็น 20 เพราะว่ามันรวมกันมันได้อะไร มันได้ 22 ถ้า x เป็น 5ถ้า x เป็น 10 แล้วกัน อีกตัวหนึ่งต้องเป็นอะไร อีกตัวหนึ่งเป็น 12 นี่ไงรวมกันต้องได้อะไร 22 เรารู้ได้ไง เรารู้ 12เนี่ย12 มาจากไหน ก็เอา 22 ตั้งแล้วก็ลบด้วย 10 ก็คือจำนวนที่เหลือ เอาใหม่ ถ้า x เป็น 20 อีกตัวหนึ่งต้องเป็นอะไร ต้องเป็น 22 ลบ 20 ก็คือ 2 นั่นเอง เห็นนะ เอา x เข้าไปแทน นั้นแสดงว่าจะได้ครับ จะได้อีกจำนวนหนึ่งครับ จะได้อีกจำนวนหนึ่งเป็นอะไร เป็น 22 ลบ x ครับ นี่ keyword ตัวนี้ยากหน่อย เพราะว่า 2 ตัวนี้รวมกันมันต้องได้อะไรครับ มันต้องได้ 22 ไงนี่ไง เอา 22 ลบ x ตั้ง แล้วก็รวมกับอะไรครับ รวมกับ x มันจะได้ 22 ไหม ได้ไง x ตัดกับ x ก็หายก็เหลือ 22 นี่ไงได้ตัวนี้ นั้นแสดงว่าเราได้ 2จำนวนแล้ว เราได้ 2จำนวนนั้นแล้ว ทีนี้ครับ และกำลัง2ครับ โจทย์บอกว่าตัวนี้ครับ และ กำลัง 2ของแต่ละ จำนวนนะผม รวมกันนะครับ เท่ากับ 274จะเขียนสมการได้ยังไงครับกำลังสองก็คือตัวนี้กำลังสอง บวกกับอีกตัวหนึ่งกำลังสองครับ บวกกันแล้วต้องเท่ากับอะไรครับ274นี่ไง ตัวนี้กำลังสองไงตัวนี้ กำลังสองแล้วก็บวกกับตัวนี้กำลังสองจะต้องได้เท่ากับ274เนี่ยกำลังสองของแต่ละจำนวนรวมกัน นี่จำนวนที่1อันนี้จำนวนที่2นะครับ พอได้ตัวนี้ ก็แก้ครับตัวนี้จะต้องเริ่มแก้แบบ ไหนตัวนี้ต้องแก้แบบ กำลังสองสมบูรณ์ตัวนี้ขอเขียนสีแดงๆให้หน่อย ได้หน้ากำลังสองลบ2หน้าหลัง แล้วก็บวกกับหลังกำลังสอง ก้อนนี้นะครับก้อนเดียวมาเริ่มเขียน x กำลังสองไม่เกี่ยวบวกกับตัวนี้22กำลังสองได้อะไรครับ ได้484ลบกับ 44x แล้วก็บวกกับ x กำลังสองนี่ได้ตัวนี้ แล้วก็ ย้ายตัวนี้มาเลยลบ274เท่ากับ0นี่นะ ไฮไลท์ไว้หน่อยนี่ก้อนนี้ครับก้อนนี้ได้มาเป็นก้อนนี้ จากกำลังสองสมบูรณ์ตัวสีแดงๆนี้ หน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ทีนี้มาดูครับก้อนที่มัน featuring กันได้คือ x กำลังสองกับ x กำลังสองครับมันก็คือ1บวก1ได้เป็น 2x กำลังสองครับแล้วก็ลบ 44x ครับ แล้วก็เหลือตัวนี้ครับ484ครับผมลบ274ลบกันเหลือ210ครับ ใช่ไหม ลบกันเหลือ210ครับ บวก210เท่ากับ0นะสังเกตครับแต่ละตัวเป็นเลขคู่หมดเลยหารอะไรหมดเลยหาร2หมดเลยครับ หาร2หมดเลย หาร2ตัดตัดหาร2ตัดตัดเหลือ2 2หาร2เหลือตัดเหลือ1เหลือ105นี่เหลือ1เขียนใหม่ก็จะได้เป็น x กำลัง2ลบ 22x บวก105เท่ากับ0ครบองค์ประชุมแยก2วงเล็บครับ ได้เป็น x กับ x 105เลือกอะไรดี105เลือกอะไรดี อะไรคูณกันได้105มั้ง5คูณกับอะไร5คูณกับ21ไม่ได้นะ21เนี่ย7ได้7คูณกับ15เลือกตัวนี้105คือ7คูณกับ15ครับ ต้องการลบ22ก็ใส่ลบ15แล้วก็ลบ7จะได้ครับ x ลบ7เท่ากับ0หรือ x ลบ15เท่ากับ0ได้ x 2ค่าครับได้ x เท่ากับ7กับได้ x เท่ากับ15นี่คือได้ x ละ การจะต้องเราต้องหาอีกจำนวนหนึ่งครับหาอีก จำนวนหนึ่ง ก็คือแทนอะไรครับก็คือ x ลบอะไรครับลบ22ขอโทษมันเป็น22ลบ x ครับ22ลบ x ก็จะได้เท่าไหร่ครับอันนี้ได้22ลบอะไร22ลบ7นะครับเท่ากับเท่าไหร่ครับแล้วก็15ไอ้ตัวนี้ก็ได้เป็น นะครับเหมือนกันไหมเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ได้เป็น22ลบ15ก็ได้เท่ากับอะไรครับได้เท่ากับ7นี่คำตอบมันสลับกันนะครับ7กับ15 15กับ7 x เป็นตัวไหนก็ได้ตอบเลยครับ ดังนั้นดีกว่า ดังนั้นครับผม คำตอบ ดังนั้น จำนวน2จำนวน นั้น คืออะไรครับคือ7และ15นั่นเอง ตอบเหมือนกันนะครับนี่แล้วตอนนี้ข้อ8ครับนี่ นะพยายามทำให้เป็นสมการตัวแปรเดียวนะอย่าแทน x แทน y ครับ ไปดูต่อข้อ9ครับลบทิ้งนะ ข้อ9ครับเขาบอกว่าจำนวน2จำนวนครับที่ต่างกันอยู่3และผลบวกของ กำลังสองของจำนวนนั้นเท่ากับ117ทำคล้ายๆข้อ8เลยครับ แต่อันนี้มันเป็นของผลต่างครับ ก็เริ่มเลยข้อ9นะ วิธีทำให้ x ครับ แทนจำนวนจำนวนหนึ่งครับแทนจำนวน หนึ่ง และอีกจำนวนอ่ะมันต้องต่างกันอยู่3ครับ มันจะได้ยังไง นะ อีก จำนวน หนึ่งครับ1ต่างกัน3คือจำนวนนั้นคืออะไร ก็คือ x บวกเพิ่มอีก3ก็จบ ถ้า x เป็น5อีกตัวหนึ่งก็เป็น5บวก3ก็คือเป็น8เห็นนะ8กับ5ต่างกันอยู่3นี่คือหมายความว่าต่างกันนั่นเองหรือลบก็ได้นะไม่ผิด แต่ลบจะบวกก็ได้ครับ ทีนี้ครับเขาบอกว่าผลบวกครับ และ ผลบวก ของ กำลัง สองของทั้ง สองจำนวนครับ เป็น117ครับผมจะได้สมการว่าไง ก็คล้ายๆเดิมเลยผลบวกของกำลังสองก็คือกำลังสองตัวนี้แล้วก็กำลังสองตัวนี้ บวกกันต้องได้เท่ากับ117นี่ไง ปัญหาใหญ่คือตัวนี้ ตัวนี้ก็ไปจัดเป็นหน้ากำลังสองบวก2หน้าเป็น x หลังเป็น3แล้วก็บวกกับหลังกำลังสอง นะนี่แยกตัวแดงๆให้อันนี้ได้เป็น x กำลังสองบวกหน้ากำลังสองได้ x กำลังสองบวก2หน้าหลังเป็น 6x ครับ แล้วก็บวกกับ9แล้วก็ย้ายตัวนี้มาลบครับ117มาลบเท่ากับ0อันนี้ได้เป็นอะไรได้เป็น 2x กำลังสองเลยนะ เอกนามที่มันใกล้ๆเอาใกล้คล้ายกันเอาสัมประสิทธิ์มาบวกกันได้เลยตัวนี้ไม่มีเพื่อน บวก 6x ลบ9ลบหายออกไป9เหลืออะไรครับเหลือ1 0 8เท่ากับ0ได้ตัวนี้นะ พอได้108สังเกตครับมันแม่2หารได้ครับหาร2หมดเลย เนี่ยหาร2หมดเลยหาร2หมดเลย2ตัดเหลือ1 2ตัดเหลือ3 2ตัดเหลือ5 4มันก็จะได้เป็น x กำลัง2บวก 3x ลบ54เท่ากับ0แยก2วงเล็บครับครบองค์ประชุมแล้วแยก2วงเล็บ x กับ x อะไรคูณกันได้54ครับก็คือ6คูณกับ9ใส่ลบ6บวก9ครับจะได้บวก3จะได้ x 2ค่าครับผม จะได้ x ลบ6เท่ากับ0หรือ อะไรครับหรือ x บวก9เท่ากับ0ได้ x เท่ากับ6แล้วก็ได้ x เท่ากับลบ9ได้2จำนวน อันนี้ โอเคไหม นั้นแสดงว่าเวลาแทนครับ อีกตัวหนึ่งต้องแทนเป็น x บวก3ครับ หาอีกจำนวนครับหาอีก จำนวนหนึ่ง คืออะไรครับ คือ x บวก3ตัวนี้ก็จะได้เป็นอะไรครับ6บวก3เท่ากับเท่าไหร่ กับ9นั่นแสดงว่าคำตอบแรกได้แล้ว x เท่ากับ6กับ อีกตัวหนึ่งก็ต้องเป็น9ตัวนี้ครับ ก็ได้เป็นลบ9บวก3ก็จะได้เป็นลบ6ครับนี่มี2คำตอบครับ นี่มี2คำตอบนั้นแสดงว่าเวลาตอบครับต้องตอบ2คำตอบครับผมดังนั้น นะครับดังนั้นอะไรครับ จำนวน 2จำนวนนั้นนะครับ มี2คำตอบนะคืออะไรครับคือ6กับ9และลบ9กับลบ6จบตอนนี้นี่ข้อ9เห็นไหมข้อ9คล้ายข้อ8นะครับทำคล้ายๆกันแพทเทิร์นออกมาแต่ข้อ9มี2คำตอบนะครับโอเคนะไปดูต่อข้อสุดท้ายของคลิปนี้ครับข้อ10ลบนะข้อ10ครับนี่ข้อ10เดี๋ยวนี้ข้อ10เขาบอกว่าอะไรครับถ้า40เท่าของผลบวกของจำนวนคู่จำนวนหนึ่งผลบวกของจำนวนคู่กับจำนวนหนึ่งนะกับจำนวนคู่อีกจำนวนหนึ่งที่อยู่ถัดไปนะพอพูดถึงจำนวนคู่จำนวนหนึ่งและจำนวนคู่ในตัวถัดไปถ้าตัวหนึ่งเป็น2อีกตัวหนึ่งต้องเป็น4ถ้าอีกตัวหนึ่งเป็น6คู่ตัวถัดไปก็คือ8นะมันจะบวก2มาเรื่อยๆถ้าอีกตัวหนึ่งเป็น10อีกตัวหนึ่งต้องเป็น12นะครับบวก2แต่ถ้าตัวหนึ่งเป็น x อีกตัวหนึ่งก็เป็น x บวกนะครับ x บวก2เนี่ยต้องเขียนตัวนี้ก่อนมาเริ่มข้อนี้ก่อนข้อนี้ครับสิ่งที่เราเริ่มได้นะครับข้อ10นะวิธีทำก่อนเลยนะครับวิธีทำครับให้ x แทนจำนวนคู่นะครับจำนวนหนึ่งจะได้จำนวนคู่ตัวถัดไปคือถ้าตัวแรกเป็น x อีกตัวต่อไปต้องเป็น x บวกอะไรครับ x บวก2ขึ้นอยู่กับ x เลยว่า x เป็นค่าอะไรครับได้ตัวนี้ทีนี้มาตั้งโจทย์แล้วครับเขาบอกว่าอะไรครับ40เท่าครับ40เท่าของผลบวกของจำนวนหนึ่งกับจำนวนคู่อีกจำนวนหนึ่งเอา2ตัวนี้มาบวกกันนะครับเราคูณก็ได้40เท่าครับจากตัวนี้ครับจาก40เท่าของผลบวกนะครับจำนวนคู่จำนวนหนึ่งจำนวนหนึ่งนะครับผมกับ จำนวนคู่ ตัวถัดไปแล้วกันเขียนย่อๆนิดนึงแล้วกันนะตัวถัดไป ตัวนี้ได้เป็นอะไรครับ จะเท่ากับ9ครับ ตัวนี้ได้เท่ากับ ตัวถัดไปเท่ากับ9ได้ตัวนี้นั้นแสดงว่า40เท่าของก็คือคูณครับใส่ปีกกาใหญ่เลย ของจำนวนคู่ตัวหนึ่งบวกกับจำนวนคู่ตัวถัดไปนี่คือจำนวนคู่ตัวหนึ่งและนี่คือจำนวนคู่ตัวถัดไปครับบวกกันจะต้องได้เท่ากับ9ตัวนี้ แต่เท่ากับอะไรครับอุ้ยผิดยังไม่ถึงมันยังไม่จบ เท่ากับ9เท่าของผลคูณอุ้ยของผลคูณ ลบก่อนครับตรงนี้ลบก่อน ยังไม่ถูก เท่ากับ9เท่า กวนโจทย์ไม่จบครับ9เท่า ของ ผลคูณ ของทั้งสองจำนวนของทั้ง สองจำนวน นะผมจะได้สมการเป็นแบบนี้ ก็คือจะได้40เท่า ของจำนวนจำนวนหนึ่งบวกกับจำนวนคู่ตัวถัดไปนี่ จะต้องเท่ากับ9เท่าของ ผลคูณของ2ตัวนั้นครับก็คือ x ครับผมคูณกับ x บวก2นี่ได้ตัวนี้ เห็นไหมอันนี้40เท่าของผลบวกของ2ตัวนั้นเท่ากับ9เท่าของผลคูณของ2จำนวนนั้นได้ตัวนี้ อันนี้ครับเคลียร์ตัวนี้ก่อนอันนี้ก็ได้เป็น40คูณกับ2x บวก2 2x มาจากไหน นี่ไง x บวก x ได้ 2x ครับ2ตัวนี้ไม่เกี่ยว ตัวนี้ได้กับ9ครับ ตัวนี้คูณแจกแจงครับ ได้เป็น x กำลัง2ครับผมบวก 2x พอได้ตัวนี้ต้องคูณแจกแจงเข้าไปครับแล้วเดี๋ยวค่อยย้ายข้างต้องคูณแจกแจงเข้าไป ตัวนี้ได้เป็น 80x บวก 80 เท่ากับ 9x กำลัง2บวก 18x ย้ายข้างให้อยู่ฝั่งเดียวครับ โฟกัสไปที่ตัวกำลัง2ต้องเป็นบวก 9x กำลัง2มีเจ้าที่บวก 18x ย้ายมาลบ 80x แล้วก็ลบ 80นี่ย้าย2ตัวนี้มาเห็นปะ พอได้ตัวนี้ปุ๊บไอตัวนี้ไม่มีเพื่อนครับ ได้ 9x กำลัง2ไอตัวนี้มีครับ x มี2ตัวก็คือบวก18ลบ80ได้เท่าไหร่ บวก18ลบ80เหลือลบ 62x แล้วก็ลบ80ตัวนี้ครับ ตัวนี้ไม่มีครับไม่มีอะไรตัดมันได้เราก็ต้องแยก2วงเล็บเลยเห็นไหมเราจะใช้2มาตัดก็ไม่ได้เพราะ2หาร9ไม่ได้ใช้9ก็ไม่ได้9อะไรได้6 2 9อะไรได้80หารไม่ได้ก็คิดตรงๆไปเลยอะไรคูณกันได้ 9x ครับเลือก 9x กับ x อะไรคูณกันได้80ครับ10กับ8นะเลือกตัวนี้ครับ10กับ8อันนี้ครับ ใกล้คูณใกล้ได้ 10x ครับไกลคูณไกลได้ 72x ครับพจน์กลางต้องการลบ 62x ก็ใส่บวกใส่ลบนั้นแสดงว่าใกล้ใส่บวกไกลใส่ลบ เราก็จะได้ครับ ได้2สมการคืออะไรได้ 9x บวก10เท่ากับ0ครับผมหรือ x ลบ8เท่ากับ0ตัวนี้ได้ x เท่ากับลบ10ส่วน9อันนี้ได้ x เท่ากับ8โฟกัสครับ โฟกัสคืออะไร เขาบอกว่า x อ่ะต้องเป็นอะไรครับ x ต้องเป็นจำนวนคู่อะ x ต้องเป็นจำนวนคู่จำนวนหนึ่ง เจอตัวนี้ไปอันนี้เป็นจำนวนคู่ไหม ไม่เป็นครับอันนี้ใช้ไม่ได้ อันนี้เพราะ ไม่เป็น จำนวน คู่เลยใช้ไม่ได้ครับ ไอ้ตัวนี้เลยใช้ไม่ได้เนี่ยเพราะว่ามันไม่เป็นอะไรครับมันไม่เป็นเลขคู่ เราเลยไปใช้แต่8แทน ถ้าตัวหนึ่งเป็น8อีกตัวหนึ่งต้องเป็นอะไรครับ8บวก2ครับ หาอีก1จำนวนครับอันนี้หาอีก จำนวน1ครับ จำนวน1คืออะไรครับอีกจำนวนหนึ่งก็คือ x บวก2 x เราหามาแล้วเป็น8บวก2เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ10นี่ไงคำตอบมีคำตอบเดียว x เท่ากับ8กับ10ก็ตอบครับผม ดังนั้นครับ นะ ดังนั้น จำนวนคู่2จำนวนครับ2จำนวน นั้น คือ อะไรคือ8กับ10นั่นเอง นี่8กับ10นี่ก็จบเลยนะนี่ข้อ10นะ วิธีแนวทางการทำมันสามารถทำได้หลายแบบโอเคไหม มันสามารถทำได้หลายแบบนะครับ แต่สุดท้ายแล้วคำตอบต้องได้คำตอบเดียวกันครับ โอเคไหมจำนวนคู่ที่อยู่ติดกันก็คือถ้าตัวหนึ่งเป็น x ตัวหนึ่งต้องเป็น x บวก2นะเหมือน4กับ6อ่ะเห็นไหมมันบวกเข้ามา2แต่ถ้าจำนวนที่อยู่ติดกันอ่ะมันจะเป็น x แล้วก็เป็น x บวก1เฉยๆนี่คือตัวถัดไปแต่ถ้าจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ตัวถัดไปอ่ะต้องบวก2ระวังนิดหนึ่งแล้วก็นี่การแก้สมการตัวนี้นี่ เราชอบมากอ่านทีไรงงทีนั้น นะครับอันนี้สืบเนื่องมาจาก บทที่1เลยอันนี้การแก้สมการตัวแปรเดียวอะนะครับผมยากสุดก็เป็นโจทย์ปัญหานี่แหละเนาะอันนี้แยกออกมาให้เป็น3ข้อนะ8 9 10นะของคลิปนี้แล้วก็จะจบของแบบฝึกหัดนี้นะครับผม โอเคคลิปนี้พอแค่นี้งงสงสัยยังไงสามารถคอมเมนต์ถามครับเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวครูมาตอบให้คลิปนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ